เขาคอยดูแลฉันตลอด
อีกอฟ
มางอแล้วมางอแล้
แก
วอย่างงอนอย่างงอนจะร้องไห้ทำไม อย่างอนที่มาไกลนะเนี่ย
แกเล่ามาเลย
อ่ะ มา
เล่าความรู้สึกของเราเลย เร็วๆ มีอยู่แค่เนี้ย
อ่าปิดปิดปิดหนังก่อน
เออจุดไหนที่ที่สุด
อะไรความรู้สึกอะไรไม่ได้เป็นอะไร
ไม่งอนที่อะไรกดออกจากกลุ่มเลยแรงมาก
เออ ใช่
คืออย่างนี้นะอ่ะอธิบายตามรายคนก่อน ก็คือกูเนี่ยมึงอะรู้อยู่แล้วแหละว่ากูอะต้องกลับไวถูกไหม
ฉัน แกงอนฉันจบเพราะว่าฉันหนีใช่ไหม
อีกอฟ
ใช่ไหม
ไม่เป็นไรอีกอฟมีอะไรคุยกัน ตัดเรื่องนอยก่อนตอนนี้เพราะ
แกฉันขอโทษ
ใช่กูก็ผัวไม่สบายนะกูมาหามึงก่อนเลยเนี่ยก่อนที่จะไปโรงพยาบาล
อันนี้คืออีกอฟหัวเราะหรือร้องไห้อยู่
อย่าร้องไห้นักแสดงเขาไม่ร้องกัน อย่าร้องมึงกูเข้าใจทุกอย่างมันรุมเร้า
แกนั่งฉันกับคนเดียวเหรอ
กูจะร้องไห้ละ
จริงกูก็จะร้องไห้แล้วไอ้เหี้ยกูว่ากูบอกไว้ว่ากูไม่ไปกู
ไม่อันนี้ไม่ได้ร้องนะหลับ
ไม
อีท็อปร้องจริงเหรอเนี่ย
่ ต้อง
เอาร้องจริงจังวะเนี่ย
อีท็อปร้องจริงจังมาก
อันนี้จริงๆ ไม่ไม่คิดว่ามันจะไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้เพราะ
คือกูอ่ะกูรู้สึกว่าเพื่อนมันก็มีอยู่แค่เนี้ย
โอ้
อีกอฟก็ออกจากกลุ่มแรงมาก แล้วแกแล้วดูเพื่อนดิเพื่อนเพื่อนแกแกหมด แก
เอาความจริงเลยไหม ถ้าเกิดหนูเป็นกอล์ฟอ่ะ หนูจะโกรธต้นหลิวมาก
ไม่เข้าใจ
งงตอนแรกแบบเออนี่ก็ชวนไหนใช่ไหมแต่ไหนก็ไม่มาเอาแล้วพอสุดท้ายไหนก็ชวนไปนู่นเอ้าก็แบบเออไปกันหมดก็เลยแบบเออ
อ่า ไปโผล่นู่น อ่ะ กู get แล้ว เข้าใจ feel
มองในมุมของกูอ่ะ คือกูอยากให้มึงมองแบบว่า ทุกคนเขาก็มีภาระหน้าที่ใช่ไหม บ้านอยู่ไกลอะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากให้เอาอารมณ์ของตัวเองเป็นที่ตั้ง สมมุตินะ มึงชวนกูมาสิบครั้ง กูมากับมึงแปดครั้ง แล้วก็กูชวนมึงสองครั้ง มึงมาไม่มากับกูเลยสองครั้ง ล่าสุดที่กูชวนมึงอ่ะคือวันเขาดาวน์มึงก็ไม่มา เข้าใจความรู้สึกกูปะเข้าใจความรู้สึกกูปะเข้าใจความรู้สึกกูปะ
กูเข้าใจทั้งหมดเลยที่พูดมา แล้วก็แคร์ความรู้สึกมากเข้าใจ แต่ว่าสำหรับพี่พี่ไม่เรียกว่าเสียเพื่อน มันมันอาจจะต้องแบ่งกันตรงที่ว่าเรามีแฟน เออ เราก็ต้องกลับไปทำหน้าที่ตรงนั้นให้มันกลับมาเหมือนเดิมก่อนเออแล้วเราก็ค่อยๆแบบโอเคปรับกันอะไรเงี้ย ที่ที่พี่มาได้เนี่ย ก็ไม่ได้มีปัญหาด้วย เราก็สามารถแบบเอ้ย
กลับมาจอยได้อีก
ใช่มาจอยได้ แต่ว่าเราต้องรู้
limit
ว่าอะไรพอใช่ อย่างเขาจะแบบว่า ดึงกูกลับไปหมดอะไรเงี้ยอืม
อืม
แต่ว่ากูเนี่ยแหละที่ต้องแบบโอเค เอาใหม่อะไรเงี้ยอืมให้แบบโอเค
เนาะ part แต่ละคนมันแบบมันเยอะแยะไปหมดอะไรเงี้ยนั่นแหละอย่างที่บอกอะถ้าแบบ
เออ
ลืมตาค่ะ แล้วก็มองหน้าค่ะแล้วหลับตาหายงอนได้ยังแม่
ก็ลืมตามองพวกมึงนะเว้ย
แต่มันหนัก
แต่พวกมึงอะ
แต่มันบวม
มองกล้องกูหน่อย
ขอโทษนะ ไม่ไม่มองกล้องนั้นด้วย มองกล้องนั้นด้วย มองกล้องนั้นด้วย
ไหนไอ้เหี้ยไม่อย่าเพิ่งเอาแค่นี้ก่อนอย่าเพิ่งอีท็อปอย่าเพิ่งอีท็อปมึงพูดว่าเจ๊อย่าเพิ่งเจ๊จะเข้าไปเลยเหรอกูอะคิดอยู่เยอะมาก
ขอพูดก่อนได้ไหมขอพูดก่อน
สุขสันต์วันเด็กค่ะทุกคนสุขสันต์วันเด็กค่ะ
แกฉันขอพูดหน่อยได้ไหม
ไอ้แม่มึงสิ
คอนเทนต์นะ ฉันบิวอ่ะ
เลยเหรอ
ฉันบิว
โอ้ยเอ็นดู
เอ็นดู
พวกเหี้ยวันเด็กสัตว์ไม่ใช่วันเฟกไม่ใช่วันโกหกเหี้ยวันเด็ก
รับขวัญ
สุขสันต์วันเด็กค่ะ
เอบี้หัว อะไรแค่ตอนไอ้นี่ฝัน
อ่ามองกล้องนี้
เยี่ยมมาก